การทบทวนและเตือนสติในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำหรือในภารกิจของพระเจ้านั้นทำให้เรา สำนึกถึงพระคุณและความรักความเมตตาของพระเจ้า ได้เสมอ สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่แปดสิบเอ็ด ในหัวข้อที่บอกว่า จงฟังพระเจ้า เราจะไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับในสดุดีบทที่แปดสิบเอ็ดข้อที่แปด
ประชากรของเราเอ๋ย จงฟังแล้วเราจะทักท้วงเจ้า โอ อิสราเอลเอ๋ย ถ้าเพียงแต่เจ้าจะฟังเรา
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ สดุดีบทนี้เป็นบทเพลงแห่งความชื่นชมยินดีในเทศกาลอยู่เพิง ซึ่งเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นหลังจากเทศกาลลบบาปประมาณห้าวัน คืนวันที่สิบห้าของเดือนเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นตรงกับเดือนกันยา กับตุลา เทศกาลนี้เฉลิมฉลองโดยการเก็บพืชผลต่างๆของตัวเอง ซึ่งจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน ประชาชนจะใช้กิ่งก้านไม้มาทำเป็นเพลิงสำหรับ ตัวเองพวกเขาเนี่ยจะระลึกถึงเวลาที่ ที่เขานั้นใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดาร จาก หลังจากที่เขาออกมาจากประเทศอียิปต์และเป็นการขอบคุณพระเจ้าสำหรับผลผลิตที่เกิดขึ้นในแผ่นดินของเขา พี่น้องครับในเทศกาลอยู่เพิงเนี่ยชาวยิวนะครับ ทุกคนเนี่ยจะต้องไปนมัสการพระเจ้าที่ พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็ม และชาวอิสราเอลเนี่ยโดยการกำเนิดทุกคนเนี่ยจะต้อง อยู่ในเทศกาลอยู่เพิง นะครับที่ทำด้วยกิ่งไม้ประมาณเจ็ดวัน ในเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยในเลวีนิติบทที่ยี่สิบสามข้อที่สี่สิบสองได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน เป็นการเตือนสติให้ระลึกถึงการเดินทางในถิ่นทุรกันดารในพระธรรมอพยพ ซึ่งเขาได้พำนับในเต็นท์เวลาประมาณสี่สิบปี ที่ดำเนินชีวิตในถิ่นทุรกันดาร ในเลวีนิติบทที่ยี่สิบสามข้อที่สี่สิบสาม เทศกาลอยู่เพิงเนี่ยเป็นเทศกาลสุดท้ายในงานเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ ปรากฏในพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะครับและเป็นเทศกาลสำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นการปิดท้ายในเทศกาลการเก็บเกี่ยวเป็นช่วงเวลาแห่งความยินดี ในเลวีนิติบทที่ยี่สิบสามข้อที่สามสิบสามถึงสี่สิบสี่ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในสดุดีบทที่แปดสิบเอ็ดเนี่ย จะร้องถึงเทศกาลเหล่านี้ บอกว่าจงร้องเพลงถวายแด่พระเจ้า พระกำลังของพวกเราจะโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระเจ้า ของยาโคบจึงเปล่งเสียง จงเต้นรำมนา ทั้งพิมพ์เขาคู่อันไพเราะและพิมพ์ใหญ่ ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง ในวันเทศกาลนี้ จะมีเทศกาลที่พระเจ้าทรงบัญชาให้เขา ทำในข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้า นะครับเพื่อเป็นการทบทวนระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงกระทำในแผ่นดิน ของ อิสราเอลในช่วงเวลาที่เขาเดินทางในถิ่นทุรกันดาร ข้าพเจ้าพูดเสียงพูดซึ่งข้าพเจ้าไม่รู้จักกล่าวว่าในตอนปลายข้อที่ห้า นะครับในการจัดการ การเทศกาลซึ่งเป็นวันใหญ่ ในเยเรมีย์บทที่เจ็ดข้อที่สามสิบเจ็ดปุโรหิตจะนำเอาเนี่ย นะครับ สละสีสละซีโอน มาแท่งบูชาปุโรหิตจะยกน้ำขึ้นเท นะครับฝูงชนจะอยู่ในความเงียบสงบ ระหว่างที่ประชาชนกำลังเงียบ มีคนพูดยังไม่เคยได้ยินมาก่อน เป็นการระลึกถึงนะครับ พี่น้องที่รักครับ ในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบหกเนี่ยบรรยากาศการทบทวนของพระเจ้าต่อชนชาติอิสราเอล เพื่อเรียกร้องให้พวกเขาเชื่อฟังพระเจ้า โดยเฉพาะเรื่องการเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ประชาชนเอ๋ยจงเชื่อฟังและทักท้วงเจ้าโอ้อิสราเอลถ้าเพียงแต่ เจ้าจะฟังเราในข้อที่แปด นะครับกล่าวไว้แบบนี้เรื่องที่พระเจ้าทรงเรียกร้องให้พวกเรา ฟังพระองค์คือ นะครับอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา อย่าอย่ากราบไหว้รูปเคารพในข้อที่แปดและข้อที่เก้าแต่อิสราเอลไม่ยอมฟังในสิ่งเหล่านี้ อิสราเอลยังมีรูปเคารพอิสราเอลยังมีพระเจ้าอื่นอิสราเอลยังไม่ยอมฟังเชื่อฟังในเรื่องราวของพระเจ้า แต่ประชากรของพระเจ้าไม่ยอมฟังเรื่องของพระเจ้าในข้อที่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้แบบนี้ พี่น้องครับในข้อที่สิบสองในสดุดีบทที่แปดสิบเอ็ดในข้อที่สิบสองเนี่ย บรรยายถึงผลที่เกิดขึ้นจากการที่เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า เราจึงมอบเขาไว้แก่จิตใจที่ดื้อด้านของเขา ให้ทำตามคำปรึกษาของเขาเอง พระเจ้าจะทรงปล่อยเขา นะครับในโรมบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก และยี่สิบแปด เพราะพระเจ้าทรงสร้างเราให้มีเสรีภาพในการตัดสินใจกันทุกคน เมื่อมนุษย์สร้างสิ่งที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าและทำบาปพระเจ้าจึงทรงปล่อยให้มนุษย์ทำบาปต่อไป นะครับและรับผลจากการกระทำของตัวเอง แต่ประชากรของพระองค์จะไม่เชื่อฟังพระองค์ และดำเนินชีวิตในทางของเขาศัตรูก็เลยมาเลยครับ มาเกลียดชังอิสราเอลและ เขาเลยพ่ายแพ้กับศัตรูและพระเจ้าจะทรงดูแลชีวิตของพวกเขา ในข้อที่สิบสี่ สิบสี่ สิบหก พี่น้องที่รักนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลที่ ในเทศกาลอยู่เพิง และเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า การทบทวนและในการเตือนสติในการดำเนินชีวิตในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเนี่ยนะครับเพื่อประชากรของพระองค์จะไม่ลืมพระคุณของพระเจ้า และหัวใจของเขา นะครับหัวใจของชาวยิวจะได้เห็นพระเจ้าในความสำคัญ พี่น้องที่รักแม้แต่คริสเตียนเราทั้งหลาย ไม่มีเทศกาลอยู่เพิงเหมือนสมัยของคนยิว แต่เราทั้งหลายก็เฉลิมฉลองตามธรรมเนียมต่างๆของคริสตจักรอย่างเช่น คริสต์มาสอีสเตอร์ นะครับบัพติศมามหาสนิท ในเรื่องราวเราเป็นต้นเหล่านี้ ในเวลาเช่นนั้นเรากำลังทบทวนนะครับถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำ ในในชีวิตของเราหรือไม่ หรือเพียงแค่เราจัดกิจกรรมต่างๆให้เสร็จๆไปหรือทำแค่ งานรื่นเริงมีความสุขตามประเพณีตามประเพณีเท่านั้น นี่คือปัญหาของคริสตจักรโครินธ์ครับ ในเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีมหาสนิทที่อาจารย์เปาโลกล่าวไว้เพื่อเตือนสติเราทั้งหลาย บอกว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดทำตาม เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดทำผิดต่อพระกายและพระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ทุกคนพิจารณาตัวเองและกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้เพื่อว่าคนที่ดื่มและ ดื่มโดยไม่ได้เห็นถึงพระกายของพระคริสต์ก็กินและดื่มเพื่อเป็นเหตุให้ตัวเองได้ถูกลงโทษในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดในข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะครับเพราะขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เมตตาต่อชีวิตของเราและขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเรานะครับ ขอให้เราทั้งหลายที่จะเข้าร่วมเทศกาลต่างๆโดยการเล็งเห็นถึงพระคุณของพระเจ้า และคิดถึงพระคุณของพระองค์ นะครับขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ในความรักความเมตตาของพระเจ้าที่ทรงให้กับเรา ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงระลึกถึงเราในการดำเนินชีวิตข้าแต่พระบิดา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายที่เราจะระลึกถึงพระองค์ในทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ คิดถึงในการช่วยเหลือของพระเจ้าระลึกถึงในการความดีความรักมั่นคงของพระองค์เสมอ สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ที่ฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าทรงพระอวยพรในชีวิตของเรานะครับและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราดำเนินชีวิตในทางที่พระเจ้าทรงพอพระทัย นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นพระเพื่อเป็นพระพรซึ่งกันและกันขอพระเจ้าอวยพรครับ